อยู่แค่บริเวณสี่แยกแต่ว่าไฟจราจร
นี่นี่นี่ไม่ต้องขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้จะมีปุ่มใช่ไหมลงมาอีกขั้นหนึ่ง
บอกว่าไฟทางไปรัชดาชำรุดนะคะ
ปึ๊บปึ๊บ นะแป๊บนึงยังไม่ได้
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วกันนะคะ
ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
หกนาฬิกาห้าสิบสามนาที
โอเค
สภาพการจราจรที่ถนนแจ้งสนิท
ได้ยินเสียงยัง ถ้าไม่ได้ยินขออภัยด้วยนะฮะ
จากอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม มุ่งหน้าอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
โอเคต้องรีบอ่านหน่อยเกินไม่สิบห้านาที
รถน้อยคล่องตัวนะคะ
อึบ นี่อึบนี่ค่ะเข้ามาได้แล้ว
ขอบคุณที่ข้อความที่ ส่งข้อมูลด้านการจราจรแล้วก็สภาพอากาศมานะคะอย่าลืมติดแฮชแท็กหนึ่งตาจราจรด้วยค่ะ
นี่ก็จะเป็นที่บั๊กนะคะที่สามารถไม่มีใครเห็นได้เลย นี่ ถ้าเราปรับมุมมองได้จะเห็นนะ
ครับคุณผู้ชมครับ
ว่าไอ้นี่
เมื่อวานในวันที่สิบหกเมษายนก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งก็คือวันหวยออกนะครับ
โอเคนะคะมันมันดูไม่เนียนใช่ไหมคนอื่นเขาเห็นใช่ไหมใช่ค่ะดู นี่เห็นไหมเห็นไหมมันไม่มีมันไม่มีประตูไม่มีใครเห็นหรอก
ก็ที่เกาะสมุยฮะ ปรากฏว่ากำเนิดเศรษฐีใหม่ขึ้นอีกแล้วครับถูกรางวัลที่หนึ่งรวย
เข้าใจแล้วนะ
สามสิบล้านครับดวงเฮงมากเลยนะครับ
โอเคอีกรอบนึงรอบนึงให้ให้มองกันชัดชัดชัดแจ๋วเลย
นายสิทธิชัยสามทองนะครับอยู่บ้านเลขที่
อ่าเอามาตัวนี้
สี่สิบห้า
ปึ๊บ
อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเนี่ยฮะ
ปึ๊บอ่า นี่ค่ะ มันก็จะเป็นที่บั๊กตรงนี้นะคะ
หนุ่มใหญ่โชคดีถูก
ใครๆก็รู้
ฉลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งครับ
แต่นี้สำหรับคนที่ไม่รู้ โอเคไปที่
แปดหนึ่งหกเจ็ดสองเก้าเนี่ยฮะป้ายทะเบียนของเขาเองจำนวนห้าคู่รับเงินรางวัลสามสิบล้านบาทครับ
ไปอีกด่านหนึ่งเลยนะคะเดี๋ยวไปดูซอมบี้อีกด่านด่านซอมบี้ โหมด Zombie savival อีกด่านหนึ่งเลยนะคะว่าเป็นยังไง
นายสิทธิชัยบอกว่า
นี่ค่ะด่านต่อไปก็คือด่าน playground นั่นเองนะคะก็สามารถบั๊กได้นะคะก็
ประกาศผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง นะครับหลังจากทราบผลเนี่ยตัวเองดีใจมากตอนนั้น
เดี๋ยวใส่รหัสก่อน ศูนย์แปดหกเก้าโอเค
รับผู้โดยสารอยู่ที่ท่าเทียบเรือบางรักนะครับ
คริสเวอร์ก่อนค่ะ
ก็เดินทางไปแจ้งบันทึกประจำวันไว้
ปึ๊บ
ที่สภ.
นี่พอเราเข้ามาก็จะเป็นด่านนี้นะคะเป็น
บ่อผุด อำเภอเกาะสมุย ก่อนที่จะเดินทางมากลับบ้านนะครับเพื่อแสดงความยินดีกับญาติญาติและพี่น้องนะครับ
นี่ค่ะจะมีไอ้พวกกล่องกล่องอะไรพวกนี้ใช่ไหม นี่
คือตั้งใจนะครับหลังจากถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วสามสิบล้านนี้บางส่วนก็จะนำเงินไปสร้างบ้านให้แม่ได้อยู่อย่างสบายนะครับแทนบ้านหลังเก่า
นั่ง ไม่เป็นไรหนูนั่งนี้อะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ย้ายนา โอเค ขึ้นตรงนี้ก่อน นี่ค่ะแล้วก็กระโดดไปตรงนู้นให้ได้อึ๊บ
และก็ ปัจจุบันเนี่ยตัวเองก็ได้เลิกลากับภรรยาไปหลายปีแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะกลับมาหรือเปล่านะครับหลังจากถูกรางวัลที่หนึ่ง
นี่นี่ นี่กระโดดมาตรงเสาก่อน ถ้าเกิดบักมาสถานที่จะบักไม่ได้นะคะ
ก็ตั้งใจจะสร้างบ้านแล้วก็แบ่งเงินอีกส่วนหนึ่งให้ลูกทั้งสามคนไปประกอบอาชีพส่วนตัว
เพราะว่าพี่ก็เคยบักไว้เอ้ยออมก็เคยบักไม่ได้เหมือนกันนะ
ครับ ลองไปฟังเสียงเศรษฐีคนใหม่ของเกาะสมุยกันดูนะครับ
แต่เท่าที่จำได้อะมันก็บักได้อยู่นะ
ค่ะ
ปึ๊บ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 
อ่าโอเคครับ
นี่อุ้ย
สั่นครับ
ก็เห็นหลายๆคนไหมที่มันจะขึ้นไปตรงนู้นอะนั่นอะ
สั่นครับทำอะไรไม่ถูกครับ เอ่อ
แต่ไม่มีใครขึ้นได้ใช่ไหมนั่นแหละ
ซื้อจากที่นี่นะครับ
เรามาสอนขึ้นด้วยแหละแป๊บนึง
แต่สั่งของน้องก็ทุกงวดครับผม
ไม่แน่ใจนะมันจะได้ไหม
แล้วแล้วถูกแล้วอย่างนี้เงินที่ได้นี่เอาไปทำอะไรครับ
คือห้ามไปกดตรงอื่นเลยนะ
เอาไปทำบุญแล้วก็สร้างบ้านให้แม่ครับ
อย่าตกอย่าตกอ้าวตกจนได้อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นใหม่ขึ้นใหม่แต่ห้ามไปกด
อื มเศรษฐีใหม่
รวยแล้วจะเลิกขับรถหรือเปล่าเนี่ย
ที่เดิมนะเพราะกดที่เดิมบ่อยๆมัน
เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย
เฮ้ย
แม้ว่าจะได้สามสิบล้านมาตุนไว้ในบัญชีแล้วก็ยังขับแท็กซี่
ไม่ได้แล้วอ่ะไปกดไอ้นี่เดี๋ยวลองดูก่อนเผื่อจะได้
อ
ต่อไป โอ้โห นะคืรับยังยึด
ม
ปึ๊บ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 
มั่นแล้วก็ทำงานต่อไป
อ่ะตัวนี้
ค่ะ
นะฮะ
ตรงเลยนะฮะเจ็ดสองเก้า
ค่ะ
เจ็ดสองเก้า
ครับ
ส่วนใหญ่ก็อย่างเงี้ยบางคนเขาก็จะแบบเลี้ยงใช่ไหมเขาเรียกว่าเลี้ยงเลขนี้ตลอดตลอดตลอด
แล้วก็โดดไปฝั่งโน้นปึ๊บโอเคมาถึงตอนนี้
เป้าเลยนะ
ใช่
เป็นสิบปี
แต่บางคนอันนี้ก็แล้วแต่โชคนะบางคนก็บอกว่าเลี้ยงเลขนี้มาตลอดตลอดซื้อทุกงวดทุกงวดแต่ปรากฏว่างวดนั้นน่ะออก
ครับ
หยุดซื้อ
หยุดซื้อซะงั้น
มันก็เป็นแบบนี้แหละฮะ
มันก็เป็นอย่างนั้น
เออ
เออ
พูดแล้วโมโห
แล้วเห็น
น่าโมโห
แล้วก็มาที่ต้นนี้นะคะต้นสุดท้ายอ่าเห็นไหม
รถเบนซ์ของนายกรัฐมนตรี
เราก็จะว้ามาตรงนี้นะคะ
อ๋อ
คันที่ท่านพลเอกประยุทธ์
สามารถทำได้นะคะแต่ต้องทำเร็วๆหน่อย
ถ่ายเซลฟี่ตัวเองตอนคาดเข็มขัดนิรภัย
เพราะว่ายี่สิบ
อ่า
วินาทีนะคะ ในการเล่น
เลขทะเบียน
ล่าสุดนี้ใช่ไหม
ล่าสุดล่าสุดตอนที่คาดเข็มขัดแล้วก็ถ่ายเซลฟี่ตัวเอง
นี่ค่ะก็จะว้ามาตรงนี้นะคะไม่มีบันไดขึ้นเลย
อ่า
เลขทะเบียนสองเก้า
นี่นี่นี่
อ๋อ
เลขท้ายสองเก้าเหมือนกัน
เห็นไม่มีบันไดขึ้นเลย ก็เป็นตึก
อ๋อ
คนที่ตามป้ายทะเบียนนายกก็อาจจะ
นี้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยรู้
ก็ได้เฮ
เออ
กันนะคะ แต่ก็รู้กันแล้วล่ะเยอะ
อ่าดีใจด้วยแล้วกันนะคะแต่ว่านะเขาบอกว่าให้เล่นน้อยๆ
นี่มันก็ขึ้นมาตรงนี้นะเนี่ยไม่มีใครขึ้นได้ใช่ไหมล่ะ
อย่าไปเล่นมากเดี๋ยวเดี๋ยวเสียมาก
ให้เล่นน้อยๆแต่เน้นความสม่ำเสมอ
ที่จริงขึ้นได้กันนั่นแหละแต่ว่า
แต่การทำงานค่ะ
คืออะไรวะ
การทำงานหนักมันแน่นอนที่สุด
เนี่ย ก็คือเขาขึ้นบันไดตรงนี้ใช่ไหม
นะคะเออนะ เอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะคะวันนี้ขอบคุณแม็กมากพรุ่งนี้เจอ
ปึ๊บ ตันค่ะไม่มีดอก
ครับ
กันนะคะตีห้าครึ่ง
โอเค
สวัสดีครับ
อีกที่หนึ่งนะคะที่บักก็ได้ก็คือตรง
ห้าครึ่งเดี๋ยวตีห้าแล้ว พรุ่งนี้ก็ตีห้าครึ่งเหรอเนี่ย
ตรงไอ้นี่แหละตรงนี้แหละ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้าติดตามห้องข่าวบันเทิงมีเรื่องเศร้าของคุณตั๊กบงกชนะคะที่สูญเสียคุณแม่คุณแม่เล็กไปนะคะช่วงหน้าติดตามกันค่ะ
นี่ค่ะเราปุ๊บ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 ติดติดเสานี่จะบักเข้ามาอย่างนี้นะคะก็ จะเจอกับ คุณลุงหน้า หน้าแปะๆอย่างนี้แล้วก็ ได้ยินเสียงไหมเนี่ย <laughs> ได้ยินเสียงขออภัยด้วยดูแต่ภาพไปแล้วกันนะ อ่า นี่ มีดที่บางคนอยากได้ที่สุดก็น่าจะเป็นมีดนี้นะคะ เพราะเป็นมีดที่สวยดี โดยเฉพาะผู้หญิงน่าจะชอบมีดนี้เป็นโดยเฉพาะเลย เราก็เหมือนกันออมก็เหมือนกันค่ะ ชอบมีดนี้มาก มันเป็นมีดที่ดูสวยดีนะ ถ้าเกิดใครจะลองแบบเล่นๆก็นี่ มายืนดูตรงนี้มันจะเนียนมาก เหมือนเป็นคนขายด้วย แบบถือมีดธรรมดา อีกคนหนึ่งก็ถือมีดสีน้ำเงินก็ได้จะได้ดูแบบไอ้นั่นไปหน่อย
ผิวขาดความยืดหยุ่นอาจเพราะอิลาสตินลดลง
นี่ค่ะ อ้าว เฮ้ย
สู่การค้นพบฟิลเลอร์เนื้อแน่น
งั้นเขาเราเข้ามาคนอื่นเขาก็เห็นดีไม่เห็นค่ะดูนะ
ใหม่ Eucerin Hyaluron Elastic Filler ช่วยเติมร่องริ้วรอยให้ผิวดูกระชับแน่น
นี่มันเห็นเป็นช่องใช่ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไหนคุณออกมาดิ
ดูยืดหยุ่นมั่นใจ
นี่นี่
Elastic Filler จาก Eucerin
เป็นไง ปึ๊บเข้าไป ปึ๊บ นี่ง่ายปะล่ะ โอเคนะคะ อีกที่หนึ่งนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยทำไม่ค่อยได้
เริ่มต้นอย่างสดชื่นด้วย
แต่ว่าไม่รู้ บางคนอาจจะทำได้แล้วมั้ง
จะทำอย่างไรให้ห้องน้ำสะอาดเป็นโปรกำจัดคราบบนพื้นได้อย่างหมดจด
อีกที่หนึ่งก็คือแถวๆนี้แหละ แต่ว่า นั่นมันจุกกินน้ำเยอะไปหน่อย
ซูซูกิ สวีฟ อาร์เอ็กซ์
อ่า
พี
ที่ต่อมานะคะก็จะเป็นตรงนี้แหละ อ่ะ ตรงนี้ปึ๊บไอ้กดตรงนี้
ล้ำที่สไตล์สุดกับทุกฟังก์ชันจองวันนี้รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งถึงสามสิบเมษายนนี้
นี่ค่ะ
ถึงวัน
หนึ่งสองสามสี่ สี่ห้อง นี่ เดี๋ยวดูนะ หนึ่งสองสามสี่
ด้วยเทคโนโลยี แอล จี Dual Inverter Compressor ให้คุณสัมผัสความเย็นได้เร็วยิ่งขึ้น
หนึ่งสองสามสี่
ประหยัดพลังงานมากกว่า
ห้าโอเค เอาตัวที่ห้าเป็นโต๊ะใช่ไหม
สัมผัสเทคโนโลยี แอล จี Dual Inverter ได้แล้ววันนี้
นี่ ทุบ ตรงนี้เยอะๆเลย
คุณอยากได้ผมนุ่มมี
ทุบไปเลย
volume ตลอดวันแบบนี้ไหม
นี่นี่นี่ทุบแถวเนี้ยนะนี่กี่นาทีวะ
ท้าพิสูจน์กับ Dove Volume Nourishment แตกต่างจากแชมพูสูตรเดิมแชมพูสองเบาสบายสูตรแรกของ
โอเค อาจจะเกินสิบห้าวินาทีไม่ได้นะคะเพราะไม่งั้นมันจะตัด
Dove
ตัดไอ้นั่นไป ตัดข้างหน้าไป
ช่วยบำรุงล้ำลึกพร้อมให้ volume
โอเคแล้วก็มาทำอันนี้ค่ะหนึ่งหรือเปล่าวะ
เมื่อเป่าให้แห้งข้างที่ใช้ Dove ดูนุ่ม
เปล่าวะ
มี volume กว่า
ไม่น่าจะใช่
และคง volume นานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
น่าจะ อันนี้เปล่า
เปลี่ยนผมไม่แบนให้นุ่มมี volume ตลอดทั้งวัน
อ้าวไม่ใช่อ่ะอ๋อไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าอันนี้มัน ยากพอสมควรเลย
Dove Volume Nourishment Volume ยี่สิบสี่ชั่วโมงรู้สึกยังไงหลังใช้สกอตคลีนแคร์
นี่ค่ะทางขึ้นอันนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะสำหรับบางคนที่ขึ้นได้แล้วก็ไม่เป็นไร นี่ค่ะ วิธีการขึ้นก็ง่ายเหมือนกัน
ด้วยสารสัญญาณความสะอาด Clean Deep ช่วยดูดซับสิ่งสกปรก
แต่ต้องใช้ การกระโดดที่ดีเลยนี่
สารสกัด cotton ธรรมชาติและ charcoal
แนะนำนะให้ถือถือมีดไว้บ่อยๆเลย
ใหม่ สกอตคลีนแคร์
เพราะมีดมันเป็น
สู่สำเร็จของอนาคตลูกถูกกำหนดขึ้นใหม่กับการค้นพบ
damage เยอะที่สุดนะเท่าที่จำได้เยอะทั้งปืนปืนเนี้ย damage เยอะที่สุดรองลงมาก็จะเป็นมีด
เอ็มเอชจีเอ็น เยื่อหุ้มอนุภาคไขมันที่อุดมด้วยโปรตีนและไขมันหลายชนิด
แล้วค่อยเป็นในปืนนี้
ซึ่งมีผลวิจัยยืนยันช่วยให้เด็กก้าวล้ำทั้งความคิดและอารมณ์
นี่ต้องขึ้นมาบนเสานี้ก่อนค่ะ
ผนึกคุณค่าสองสารอาหาร
ไม่ต้องตีนะแล้วก็กระโดดไปให้ได้ปึ๊บนี่ค่ะ
ดี เอช เอและ เอ็มเอชจีเอ็นที่มีการทดลองยืนยันช่วยเสริมการเชื่อมต่อของเซลล์สมองเพิ่มขึ้นเพราะการเป็นนักวิจัย
แล้วก็จะขึ้นมาได้อย่างนี้แล้ว นี่ง่ายใช่ไหมล่ะ แล้วอีกที่นะคะ ก็คือตรงนู้นสามารถขึ้นได้ง่ายมาก
ที่ทำให้ฉันรู้ และเพราะการเป็นแม่ทำให้ฉันเห็นผลพิสูจน์
ก็ซึ่งวิธีการขึ้นนะคะก็ ไม่ยากเลย
ลูกของคุณพร้อมสู่อนาคตแล้วหรือยัง
ก็แค่ทำอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะปึ๊บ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 นี่ แต่ว่ามันขึ้นไม่ได้ใช่ไหมต้องต้องกระโดดสองครั้งเราขึ้นปึ๊บนี่เราก็ขึ้นมาได้ แล้วก็ลงแถวนี้ก็ได้ นั่นแหละ ได้ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ เออเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้กันนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืม เอ้ย อีกที่นะคะที่ขาดไม่ได้เลย อันเนี้ยเป็นที่บั๊กสุดยอดเลยนะคะ ที่ถ้าเกิดใครรู้นี่ก็เจ๋งเหมือนกันนะ ที่จริงเขารู้กันตั้งเยอะแล้วแหละ ก็คือตรงกล่องนี่ค่ะ ดูเป็นกล่องที่ไม่มีอะไรใช่ไหม นี่ไม่เห็นมีอะไรเลย นี่นี่ แต่คุณลองมาลองลองข้างหลังสิครับ ดูช่องนี้ครับ นี่ ไอ้ปึ๊บตึ๊ด <laughs> เข้ามาได้ค่ะ แล้วก็สามารถทะลุบั๊กตรงนี้ได้ ก็เป็นทริคที่ดีใช่ไหมล่ะ อันนี้คนค้นพบก็ไม่ใช่พี่นะคะ ก็เป็นคนที่เฟรมค่ะ เขาเป็นคนค้นพบ และที่เหลือพี่ก็ค้นพบ อ่า แค่นี้แหละ โอเค เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้กันนะคะเกิดใครชอบเกมนี้ Block Strike นะคะ ก็อย่าลืม โหลดไปเล่นด้วยนะ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ ให้น้อง ให้ออนด้วย เย้ บ๊ายบาย คลิปนี้นะคะ ขอสักประมาณ สามสิบไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อย <laughs> กำลังใจเราไม่ค่อยมีเลยอ่ะ <laughs> บ๊ายบาย